อันนี้นะครับคือบรรยากาศก่อนฝนจะตกนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ดูสิครับ โอ้โห เมฆมานะครับ น่ากลัวบ้างนะครับ เราจะเห็นว่าตรงปลายนู้นมีฝนลงแล้วนะครับ และข้างหน้าเราก็จะเป็นตึกใบหยกนะครับ ตอนนี้ตกหนักแน่นอนครับ ก็เรียกว่า ฝนฤดูร้อนหรือเปล่านะ ดูสิครับ โอ้โห ตกเยอะเลยครับ มันคือบรรยากาศก่อนฝนหาใหญ่จะมานะครับ กรุงเทพมหานครเรานี่เอง ดูสิครับ โอ้โห ตกหนักแน่ใครจะเก็บผ้าก็รีบเก็บนะครับ มาหนักแน่นอน โอ้โห สุดยอด